วันนี้นายกไปเจอเพื่อนครูครับ
นับหมื่นนะคะทั่วประเทศที่มาเจอกันที่ Impact
กับเป็นงานนายกรัฐมนตรีพบเพื่อนครูแล้วนายกไปร่วมประชุมด้วยที่เมืองทองธานีแล้วก็ไปบรรยายเรื่องการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษานะครับมีครูมาเยอะทีเดียวแล้วก็ถ่ายทอดออกไปคาดว่าน่าจะไปสู่สายตาของคุณครู 700,000 คนทั่วประเทศไทย
ค่ะ
นายกก็บอกว่าขอความร่วมมือในฐานะที่ครูเป็นส่วนสำคัญของระบบการศึกษาอยากให้ครูร่วมกันพัฒนาโดยปัญหาการศึกษาที่ผ่านมาไม่ได้มาจากครูนะครับแต่เกิดจากผู้บริหารที่ใช้การเมืองมาบริหารการศึกษามันจะมาใช้การเมืองนำไม่ได้ต้องมาใช้หลักกฎหมายหรือว่านิติศาสตร์หลักรัฐศาสตร์และทุกๆด้านมารวมกัน นะแล้วนี่เป็นภาพนะคุณผู้ชมนี่คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศที่ คุณครูต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็ฮือฮานึกว่าศิลปินเกาหลีมานะฮะ
ดูตื่นเต้น ใช่ค่ะทุกคนก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพท่านนายกนะคะก็นี่แหละค่ะระหว่างที่เดินเข้ามาถ้าตามข่าวจากที่เป็นข่าวฮือฮากันในโลกโซเชียลก็บอกตามกำหนดการเมื่อท่านนายกเข้ามาถึงห้องก็ให้ทุกคนปรบมือจนนายกนั่งนะคะแต่ว่าด้วย
ครับ
บรรยากาศในช่วงเวลานั้นก็เชื่อว่าทุกคนก็จะปรบมือตามธรรมชาติอยู่แล้วที่นายกเดินเข้ามา
นายกก็โบกมือทักทายนะครับแล้วก็ดูสิครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ใครมีมือถือต้องหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อถ่ายนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ ไม่ได้มีข้อห้ามว่าห้ามใช้แฟลชด้วยก็เลยเหมือนกับถ่ายภาพดาราเลยนะคะ หลังจากที่นายกเดินไปถึงเวทีแล้วนะคะก็มีการพูดคุยกับครูแล้วค่ะอย่างที่คุณมนชัยบอกไปนะคะก็คือให้คุณครูช่วยกันพัฒนาบริหารประเทศนะคะและที่สำคัญ
เอามาดู นะ ที่ผมพูดในวันนี้ทุกเรื่อง
ไม่มีการตบมือตามสคริปต์ด้วยจากที่ตามสคริปต์ก็คือตบมือเลยท่านนายกพูดประโยคไหนถูกใจก็ตบมือกันไปนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ใช้การตัดสินใจด้วยตัวเองคนเดียวนะครับเว้นแต่เรื่องการ วันนี้ขอบคุณระดับแรกไม่ต้องปรบมือตามสัญญาณ ไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณมีแต่สัญญา นะสัญญาว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไร นะไม่ต้องเชียร์มากนะ แล้วไม่ได้ผมสู้กับใครผมสู้กับตัวผมเองอยู่แล้วผมสู้กับปัญหาเพราะผมไม่ศัตรูกับใครเลย นะ วันนี้ก็อยากจะขอกับครูนะว่าคืนความสุขให้กับคสช.บ้าง นะในฐานะที่เราเข้ามาเพื่อจะแก้ไขนะครับเพื่อจะปฏิรูปในทุกด้านของประเทศปัญหาไม่ได้มีเฉพาะการศึกษา มีทั้งหมดโอ้โหถ้าเอาแผง อะไรแผงนั้นให้ดูนะทุกคนจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะ
ครับนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำนะครับอยากจะให้คุณครูคืนความสุขให้กับคสช.
เพื่อจะแก้ไขนะครับเพื่อจะปฏิรูป
บ้างแล้วบอกว่าอย่าไปมองที่ตัวนายกเป็นเรื่องการเมืองอยากให้ทุกคนมาร่วมกันแก้ไขปัญหาเพราะว่า คสช.ช่วงที่ผ่านมาพยายามเร่งแก้ไขปัญหาประเทศอย่างบางประเด็นที่ถูกมองเป็นเรื่องการเมืองก็อาจจะเป็นเรื่องมาตรา
ค่ะ
44 นอกจากนี้พูดถึงการลงประชามติบอกว่าจะผ่านไม่ผ่านนายกไม่ว่าอะไรนะครับแต่อย่าไปบิดเบือนการลงประชามติเป็นหน้าที่ของทุกคนเพื่อที่จะนำพาประเทศไปสู่การเลือกตั้งอย่ามาให้ใครชักจูงครับ
ค่ะเพราะคุณครูที่นั่งอยู่หรือว่าฟังอยู่ผ่านการถ่ายทอดสดก็เป็นหนึ่งในประชาชนที่มีสิทธิ์ออกเสียงไปลงประชามตินะคะท่านนายกก็เลยฝากในงานนี้ด้วยเลยและการประชุมครั้งนี้นะคะอย่างที่บอกว่าถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์เพื่อการศึกษาและระบบ
ครับ
teleconference ไปทุกจังหวัดนะคะจะได้มีผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษารับชมกันอย่างทั่วถึง
ครับ
โดยที่จังหวัดขอนแก่นที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีครูเดินทางมาลงทะเบียนจำนวนมากกว่า 10,000 คนมาร่วมรับฟังพร้อมกันแต่พื้นที่ไม่เพียงพอนะคะบางท่านนั่งพื้นเลยส่วนบางส่วนก็เดินทางกลับก่อนที่นายกจะพูดเสร็จค่ะโอ้โหเยอะมากนะคะ
กลายเป็นฐานแฟนคลับคุณครูนายกรัฐมนตรีไม่น้อยนะครับ
ค่ะ